บทสาธยายธรรมเรื่องทุกกะระสูตร เมื่อการสำรวมใจคือหัวใจแห่งความเป็นสมณะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย สคาถวรรคเทวตาสังยุตนันทนวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องนำทางออกจากความยากลำบากทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นบทสนทนาอันลึกซึ้ง ระหว่างพระบรมศาสดากับเทวดา มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงความยากลำบากที่แท้จริงในการประพฤติพรหมจรรย์ และหนทางที่จะเอาชนะความยากลำบากนั้นได้อย่างสิ้นเชิง พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุกกะระสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ทุกกะระสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า ทุกกะรัง แปลว่าทำได้ยาก เมื่อรวมกันแล้ว ทุกกะระสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยสิ่งที่ทำได้ยาก หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศอย่างชัดเจนว่า การประพฤติสมณธรรมให้สำเร็จนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากอย่างยิ่งสำหรับคนพาลหรือผู้ที่ยังไม่มีปัญญา แต่ในขณะเดียวกัน ก็ได้ทรงชี้ให้เห็นถึงหัวใจของความสำเร็จนั้น อยู่ที่การนิวารจิต หรือการห้ามจิตไม่ให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลส ดุจเตาที่หดอวัยวะของตนเข้าไว้ในกระดองฉันใด ภิกษุผู้สำรวมจิตของตนไว้ในอารมณ์กรรมฐาน ก็ย่อมปลอดภัยจากอำนาจของมารฉันนั้น เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในราตรีอันหนึ่งอันสงบสงัด ได้มีเทวดาตนหนึ่งปรากฏกายขึ้น ด้วยรัศมีอันรุ่งเรืองส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร แล้วได้ทูลกล่าวคาถาขึ้นว่า ความเป็นสมณะเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ทนได้ยากสำหรับผู้ที่ไม่ฉลาดแล้ว เพราะในความเป็นสมณะนั้นมีเครื่องขัดขวางอยู่มาก เป็นที่ที่คนพาลย่อมจมลง คาถาของเทวดาตนนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงความยากลำบากในการประพฤติพรหมจรรย์ คำว่าความเป็นสมณะนั้น พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่า หมายถึง สมณธรรม หรือข้อปฏิบัติของสมณะ ซึ่งบัณฑิตทั้งหลายต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวดในการบำเพ็ญ ไม่ว่าจะเป็นการอดทนต่อทุกขเวทนาทางกาย หรือการข่มจิตใจของตนเอง คำว่าสำหรับผู้ที่ไม่ฉลาดแล้ว หมายถึงสำหรับคนพาลผู้ไม่มีปัญญานั้น ย่อมไม่สามารถทำสมณธรรมให้สำเร็จได้ และคำว่า มีเครื่องขัดขวางอยู่มาก หมายถึงในหนทางแห่งอริยมรรคนั้น มีอุปสรรคและอันตรายอยู่มากมายในเบื้องต้น เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับแล้ว จึงได้ตรัสคาถาตอบ เพื่อชี้ให้เห็นถึงรากเหง้าของความล้มเหลวและหนทางแห่งชัยชนะ พระดำรัสนี้เป็นการชี้ให้เห็นว่า หากไม่รู้จักควบคุมจิตใจของตนเองแล้ว แม้เพียงวันเดียวก็ไม่สามารถประพฤติสมณธรรมให้ตลอดรอดฝั่งได้เลย เพราะเมื่อกิเลสเกิดขึ้นในอารมณ์ใด คนพาลก็ย่อมจมปลักอยู่ในอารมณ์นั้นๆ จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงแสดงหนทางแห่งความสำเร็จด้วยอุปมาอันงดงามว่า ภิกษุ พึงรวบรวมมโนวิตกไว้ ดุจเต่าหดอวัยวะไว้ในกระดองของตนฉะนั้น เป็นผู้ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นผู้ดับกิเลสแล้ว ไม่พึงว่าร้ายใครๆเลย คาถาบทนี้เป็นการแสดงถึงสุดยอดเคล็ดลับแห่งการปฏิบัติ การรวบรวมมโนวิตกไว้นั้น พระอรรถกถาจารย์ได้เปรียบเทียบว่า เหมือนเต่า ที่เมื่อเห็นสุนัขจิ้งจอกมาแต่ไกล ก็จะรีบหดอวัยวะทั้งห้าคือหัวและขาเข้าไว้ในกระดอง ทำให้สุนัขจิ้งจอกไม่สามารถทำอันตรายได้ฉันใด ภิกษุผู้รวบรวมจิตของตนเข้าไว้ในอารมณ์กรรมฐาน ก็ย่อมไม่เปิดช่องให้มารเข้ามาทำอันตรายได้ฉันนั้น การเป็นผู้ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิไม่เบียดเบียนผู้อื่นหมายถึง การเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ การเป็นผู้ดับกิเลสแล้วหมายถึงการบรรลุเป็นพระอรหันต์ และการไม่พึงว่าร้ายใครๆเลยนั้นหมายถึง แม้จะตักเตือนผู้อื่น ก็พึงกระทำด้วยเมตตาจิต และรู้จักกาลเทศะ ไม่ใช่ทำไปด้วยความมุ่งร้าย การสำรวมจิตนี้อาจเปรียบได้กับ การขับรถในเมืองที่การจราจรติดขัด หากเราปล่อยให้จิตใจไหลไปตามอารมณ์หงุดหงิดที่เกิดขึ้น เราก็จะจมอยู่กับความทุกข์และความขัดแย้ง แต่ถ้าหากเรารู้จักสำรวมจิตของเราไว้ ไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ภายนอก เราก็จะสามารถขับรถไปได้อย่างสงบสุข ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเห็นว่า การควบคุมจิตใจคือหัวใจที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรม ขอให้เราจงเป็นดังเต่าผู้ชาญฉลาด ที่รู้จักหดอวัยวะคือจิตใจของเราเข้ามาสู่ภายใน ไม่ปล่อยให้มันเตลิดออกไปตามอารมณ์ภายนอก เมื่อเราสามารถฝึกฝนการสำรวมจิตนี้ให้ชำนาญแล้ว อุปสรรคและความยากลำบากใด ๆ ก็ย่อมไม่สามารถทำอันตรายเราได้ และเราก็จะสามารถเดินทางไปบนหนทางแห่งความเป็นสมณะได้อย่างปลอดภัยและสงบเย็น เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้